Yeah เอ้ย คุยอ่าอ่าทำทรงไปยืนตรงเดี๋ยวมึงก็โดนเช็คหลอกเอ้ยทำเป็นยืนตรงเดี๋ยวมึงก็โดนเช็คหลอกทำเป็นยืนตรงยันแม่เดี๋ยวโดนเช็คหลอกอันนี้มันโซนแรปเปอร์เขาไม่ใช่โซนเก๊กหลอกนะไอ้ควายหน้าเหี้ยไอ้สัตว์กูว่ามันคาอยู่หน้ามึงไม่เหมือนสตีนแต่มันไปเหมือนกับปลาดุกไงไอ้ควายไอ้เจ็ดแม่ใช้กาวโง่ต้องใส่แว่นแดงทำควยอะไรหรือมีปัญหาทางโลกไว้สัตว์ กูบอกมึงมีตันหามึงใส่แว่นแดงหาพ่อหาให้เด็กมีปัญหาไอ้ควายมึงไม่ได้หาให้แดกแล้วโคตรกากเลย wonka แม่งหมาไม่แดกว่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงไปกินหมาเหอะเขามีแต่เกิดด้วยหีแม่แต่เหี้ยที่ชิงหมาเกิดไอ้ควายแล้วกูก็บอกมึงไร้บ้านเย็ดแม่มึงแรปโง่กูก็เลยไม่ให้ค่าไงสัตว์ อ่ะ เย็ดแม่ แรปมึงแม่งโคตรโง่ไม่มีความหมายในบาร์มึงต้องเลือกทางไปมึงต้องเลือกสายในลาว ไอ้เย็ดแม่กูพูดไว้แค่นี้ถ้ามึงอายได้แค่ยิ้มไม่เหมาะกับแรปเปอร์และไอ้ควายมึงควรไปขายไตปลานะไอ้สัตว์
โอเคครับ wonka rainmaker ทำให้ฝนตกให้ดูหน่อยเด้
The illest. Thai beats.
กูรู้ว่ามึงอ่ะแรปกันมาก่อนขิงในแชทไอสัตว์ปัญญาอ่อน ไอสัตว์เจอกูมึงเจอได้ไอสัตว์มึงลองมาเจอกูไอเหี้ยไอสัตว์กูสดพอยังไอสัตว์กูบอกแล้วกูมาฟรีสไตล์คำไอสัตว์มึงมาโดนทำลายกันไอเหี้ยแม่มึง X-Men เพราะว่ามันกลายพันธุ์ไงไอเหี้ย ไอสัตว์เพราะมันกลายพันธุ์กูจะไม่ถามคือพ่อมึงตายยังอ่ะ อ่าไอสัตว์บอกว่าพูดมาไอสัตว์บอกกูพูดแน่ไอสัตว์มึงเหมือนลูกยาไอ้เหี้ย กูดีดมึงเหมือนกับลูกยางไอ้เหี้ยกูดีดเหมือนลูกข่างไอสัตว์แต่แม่มึงขาทางสัตว์กูบอกว่าใครมันหมากว่าไอสัตว์กูบอกว่าอย่ามาพูดพร่ำไอสัตว์มึงหมากากว่ะอ้อถ้าพูดเรื่องความรักมึงอย่ามาวัดมึงเตรียมพับอาพับสัตว์กูกามค้างมึงอาพับนอนวัดมึงมาฟักไอสัตว์อยากจะเจอของจริงไม่ใช่ลิเกตำนานวัด เล่นมุกปัญญาอ่อนมึงอ่ะเป็นแต๋วเหรอมึงเดินวนทำพ่อมึงคิดว่าเป็นพี่แอ๋วเหรอ
loka ส่วนไปโลก
เอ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  เดินจงกรม เจ
Thai beats.
ไอ้เหี้ย อ่า อย่าอย่าใครรู้จักพีนายดีบ้างครับไอ้เหี้ยมึงรู้จักพีนายไว้ไอ้สัตว์เย็ดแม่อ้อคุยแม่เจ็ดกูว่ามันก็มีแต่หยาแหละสัตว์ที่คุยกูไม่ได้ฟังพี่แอลยัดแม่กูฟังพี่นุยไอ้หน้าเหี้ยประเดี๋ยวกูตีเจ็ดทีไม่ต้องพูดกับไอ้ wonka กูรู้มึงเป็นสลิมไอ้เย็ดแม่ทำเป็นบิ๊บโชว์จัดเดี๋ยวกูตบหน้าแล้วทำไมมึงไม่คิดคือมันตลกมากเย็ดแม่ระวัำหมัดกูเข้าไปเสิร์ฟหน้าสงสัยโคตรพ่อมึงคงเป็นตลกไงไอ้สัตว์กูก็คงไม่สนใจอ่ะ เอ็ม ซี แบบมึงกูว่ามันมีอยู่ถมไปอ่ะไอ้เย็ดแม่ไม่รู้มึงมีผลอะไรมึงแล้วก็โง่ได้แค่นี้ทำไมกูต้องสนใจวะไอ้สัตว์อ่ะคุยแล้วกูอยากเจอกับพี่แก้วพ่อมึงเย็ดหีก็ต้องไปเย็ดที่แห้วนะไอ้สัตว์อ้อแล้วกูไม่ใช่ทรโขงพ่อมึงเย็ดหีแม่มึงอุทานคำเดียวอุ้ยเย็ดโอ่งเหี้ย อ่า อ่า ไอ้สัตว์และกูแรปก่อนที่พ่อมึงจะเปิดตามึงอยากฟังคำหนักกูก็เลยกระโดดไปเสิร์ฟลาม และกูไม่รู้ทำไมมึงได้เติดใหญ่และถ้าวันนั้นอ่ะถุงยางพ่อไม่ทะลุมึงก็คงไม่ได้เกิดมาหรอกไอ้สัตว์
โอเคครับ
โย่
wonka จัดไปอย่าให้เสีย
loka เหรอวะอย่าคิดว่ามีฟอสไอสัตว์มึงไม่ใช่โยดา
เดี๋ยวรอบีทสักครู่นะครับผม
List. Thai B.
ดีเจคิดแทบพี่
แต่กูให้มึงห้าบาทมึงถามคนดูในงานกูว่าเขาชอบ wonka กว่าว่ะอยากชนะต้องเจอกูไปหน้าด่านไอสัตว์แต่ลองฟังชัดๆไอสัตว์กูว่าไม่น่าผ่าน เหี้ยไอสัตว์มึงแรปมั่วมึงแรปรั่วไอสัตว์มึงอ่ะเป็นไอลูกชั่วไอเหี้ยกูดีดมึงเหมือนกับโยโย่เขาให้มึงมาด่าไอสัตว์ไม่ใช่มาโชว์โง่นะเหี้ยไอสัตว์กูบอกไม่ให้มาเลียไอสัตว์บอกเลยวันนี้กูมีแม่มาเชียร์ไอสัตว์ไอสัตว์มึงอะพ่อมึงไอสัตว์พ่อมึงไอเหี้ยแม่มึงเชียร์ไปอยู่ที่ห้องกู ไอสัตว์มึงไปท่องดูสัตว์แม่สองสุดคูณแม่สองมึงลองไปท่องดูไอสัตว์เดี๋ยวกูตบไอ loka ไอเหี้ยมึงอย่ามาห้าวจัดเดี๋ยวกูก็แดกเป็นโลมาเลยเหี้ย ไอสัตว์กูบอกว่ามึงยังกากไอสัตว์มึงอย่ากากเพราะว่ามึงยังกากไอสัตว์ให้มาเจอไอ loka ไอสัตว์กูว่าเจอโซดาไอสัตว์มึงยังจะซ่ากว่า วู้ วู้วู้ โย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 ไอสัตว์มึงอยากจะแดกน้ำว่าวหรือแดกน้ำเต้าหู้กูรู้มึงชอบอาจารย์แดงแม่มึงเลยโดนกระเด้าคู่
โอเคครับก่อนที่เราจะไปตัดสินกันนะครับใช้โควต้าให้หมดไปเลยขอลาวสามครับผม
Thai
อ่า
B.
อ่าและที่ว่าใจมึงฟอสกูดูทรงแล้วก็อาจจะจริงมึงเหมือนลูกนกที่ปีกหักไม่อาจจะบินน่ะไอ้เย็ดแม่เดี๋ยวหน้ามึงได้หลับกับตีนมึงไม่ต้องเจอแล้ว loka เดี๋ยวมึงได้เจอกูหัดสดินไงไอ้สัตว์อ้อไอ้เย็ดแม่มึง แรปตั้งแต่ไม่แตกหน่อมึงไม่ต้องทำทรงพันลายยัดแม่เอาควยไปแดกก่อนไหมไอ้สัตว์อ้อกูไล่พ่อมึงไปปล้นกินหน้าตา wonka อ๋อถ้าไม่มีฟันกูนึกว่าส้นตีนอ้อแล้วกูว่ามึงมันกากไปยัดแม่ทะเลก็โง่กูว่ามึงควรหุบปากไปนะไอ้เหี้ยอ้อกูรู้ผู้ชายทุกคนมันมีควยมึงหลบไปดิยัดแม่มึงทีนี้จะมีมวยแล้วไอ้สัตว์ แล้วมึงมาดูดีๆแม่มึงไม่ติดมวยไปนอนเย็ดที่ลุมพินีไอ้หน้าเหี้ยไปเดี๋ยวกูเข้าไปซัดควยแม่มึงมันโดนปี้ก็เลยต้องเกลียดนักมวยไอ้สัตว์อ้อแล้วกูว่ามึงมันไก่เนี่ยไม่รู้สภาพมันเกิดได้ไงถ้าเกิดออกมาจะไข่เหี้ยไอ้หน้าควายกูว่ามึงนายสมกับเบี้ยเย็ดแม่มึงเกิดมาเพราะเชื้อพันธุ์พระควายผสมเหี้ยไอ้สัตว์ อ้าว ไอ้เย็ดแม่ และตอนนี้กูไม่สนว่าใครจะบ้าอะไรเย็ดแม่พวกมึงอยากบ้ากูปล่อยให้มึงแม่งบ้าไปไอ้สัตว์กูแรปสดพวกมึงอะว่าไงไอ้เย็ดแม่ที่มันต้องแรปตอนใส่แว่นดำเนี่ยเพราะว่ามันกลัวบ้าไงไอ้สัตว์เว้ย
วู้
wonka พร้อมแล้วไปเลย
อ่ะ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  โย โย เฮ้ยกระท่อมอ่ะแม่มึงมันขูดคุ้มกูเลยชวนอากงอาม่ามึงมาดูดปุ้นนะไอสัตว์ให้ไปเจอข้างนอกได้ไอสัตว์กูรู้ว่ามีฟอยสัตว์มีน้ำมึงก็ลอกได้สัตว์ไอสัตว์มึงมึงไม่จ้องตาอะไรไอ้เฮียกูรู้ไอเฮียพันลายมึงก็มาลอกมาไอสัตว์ ไอสัตว์มันสุดกว่าไอเฮียมึงก็สุดกากกูเจอไอเสรียังสนุกกว่าเฮียไอสัตว์มึงเหมือนกับเด็กกากไอเฮียกูให้มึงเจ็ดบาทเพราะพึ่งต่อยแม่งยังเจ็บกว่าไอสัตว์กูให้มึงเข็ดหลาบไอเฮียกูให้มึงเก็บขวดไอสัตว์กูให้มึงแค่สิบเจ็ดบาทสัตว์ไอสัตว์มึงมาจัดกันไอเฮียบอกกูฟันเหยินแต่มึงอ่ะควรไปดัดฟัน ไอสัตว์กูบอกมึงควรจะทันตกรรมไอเฮียกูว่าหน้ามึงเฮียคงเป็นเพราะกรรมพันธุ์ เฮีย ไอสัตว์มึงเจ๊กยังไอเฮียกูเนี่ยเจ๊กจริงไอสัตว์มึงเนี่ยเจ๊กยังอ่ะมาดูควยมึงเล็กจังไอสัตว์กูเหมือนกับทันตแพทย์กูเลยจับมึงมาเมคฟัน โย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  ไอสัตว์มึงมันตอแหลสมองแหย่ไอสัตว์มึงไม่ต้องรอกระจอกไอสัตว์เพราะนี่คือของแถม
ปรึกษากันแป๊บนึง
โอเคนะครับ สามสองหนึ่ง loka ครับผม
โลกาโลกา
โอเคครับขอบคุณมากงั้นเรา
จบเกมเรา